เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมกับ ไม่เอาชีวิตรอดหนึ่งจุดสิบเอาชีวิตรอดกับ เอ็ม นะครับผม อ่ะโอเค เพื่อนผมนะ เอ๊เป็นไงบ้าง ไป อี พี นี้
ปกติ
อ่ะ นี่เอ็มเขาฟาร์มของมาเผื่อผมนะครับ แล้วก็ทำชุดกงชุดเกราะใหม่อะไรให้ผมนะครับ อ่า โอเค ไหน นี่คือของที่ดีที่สุดนะครับ Protection ไอ วี นะครับ
ผมฟาร์มตรงโลกผมพังแล้วเนี่ย
คือ <laughs> ไปฟาร์ม น่าจะไปฟาร์มแร่มา โลพัง โอเค เออ ขวานเพชรเหรอ ขวานเพชรที่ Protect อันนี้คือ มัน enchant อะไรเนี่ยเอ็ม
เอ่อ ขวาน sharpness sharpness
Sharpness เท่าไหร่
เอ่อ sharpness สี่
Sharpness สี่ คลิปนี้เดี๋ยว สร้างบ้านกัน สร้างบ้าน เอ็มสร้างบ้าน เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเก็บ เอ้ย เดี๋ยวเขาทำโรงเก็บของ แต่ก่อนอื่นเราจะต้อง เราต้องใช้ไม้เยอะมากเลย จากนั้นผมก็เริ่มสร้างโรงเก็บของเลยนะครับ อืม โอเคครับ ก็คลิปนี้เราทำอะไรไปเยอะเลย เดี๋ยวผมพาไปดูบ้าน ที่เอ็มเขาสร้างครับ
บ้านที่ยังที่ยังไม่เสร็จดี
ใช่ครับ นี่เดินมาทางนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ นี่ ตรงนี้โรงเก็บของเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ตกแต่งภายในนะครับ เข้ามา เนี่ย นะครับผม โอเค ก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่คลิป คลิปต่อไปเราจะพักการทำบ้านไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มเบื่อแล้ว
จะไป โอเค
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดแชร์ เพื่อเป็นการในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเลยครับ บ๊ายบายชาว บ๊ายบาย ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ